สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม isekaichroniclelightandmagic ชื่อใน store ไทย magicfantasy นะครับ วันนี้ก็จะมาแจกโค้ดแล้วก็แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหานะครับ แล้วก็วิธีรี ไอ ดี แล้วก็สุ่มตู้ไหนดีนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดู tier list ตัวละครที่ควรรีหานะครับผม เดี๋ยวเรามากรอกโค้ดกันเลยนะครับผม วิธีกรอกโค้ดก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ครับ คลิกไปที่แลกเปลี่ยนครับ ให้เรากรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับผมโค้ดจะอัปเดตไว้ตรงปักหมุดคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะ กรอกโค้ดได้เลยครับผมตรงช่องนี้แล้วก็กดคำว่าแน่ใจนะครับ อ่าเราจะได้รับไอเทมเลยนะครับผม อ่ากรอกให้หมดนะครับ โค้ดปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับผม ต่อไป tier list ตัวละครที่ควรรีหานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น tier list ให้นะครับ tier list ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ tier S นะครับ ก็จะมี แปด ตัวนะครับ อ่าตัวแรกก็แอนเดรียครับ ตัวที่สองเออร์สเต็ก ตัวที่สามฟูมะ ตัวที่สี่แกเบรียลเซราฟ ตัวที่ห้าเมดูซ่า ตัวที่หกนโปเลียน ตัวที่เจ็ดเฮลล่า ตัวที่แปดเอเลนอร์นะครับ อ่าอันนี้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแปดตัวละครที่ควรรีหานะ ที่อยู่ใน tier list ตอนนี้นะครับผม แนะนำให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามี tier list นะครับผมอัปเดตมาใหม่จะมาอัปเดตให้นะครับ ก็จะมี แปด ตัวตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับ สุ่มตู้ไหนดี อ่ากดเลยครับ ตู้ขวามือครับผม ตู้ที่สามนะ อัญเชิญฮีโร่ครับ ตู้นี้นะครับ สุ่มครบ สามสิบ ครั้งนะครับ จะได้ฮีโร่ระดับ elite นะครับ เดี๋ยวเรามาดู rate ในการสุ่มตัวละครนะครับตัวละครฮีโร่คุณภาพปกตินะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮีโร่คุณภาพสมบูรณ์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮีโร่คุณภาพถ่ายทอด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายการปรารถนานะครับ ถ้าเราสุ่มครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครที่เราจะให้มันออกได้นะครับ ต่อไปวิธีรี ไอ ดี ครับ วิธีรี ไอ ดี เกมนี้นะครับ ผมให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับ ง่ายๆ แค่นั้นจบ วิธีผูก ไอ ดี นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ รูปไอคอนจอยเกมซ้ายมือครับผมตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ กดคำว่าผูกทันทีครับ ระบบจะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับผมกดใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็กดผูกเบอร์โทรศัพท์นะครับ แค่นั้นจบครับผมผูก ไอ ดี นะ ก็มีประมาณนี้นะครับในการแจกโค้ดและ tier list ตัวละครที่ควรรีหา วิธีรี ไอ ดี ผูก ไอ ดี แล้วก็สุ่มตัวละครตู้ไหนดีนะครับสำหรับเกม isekaichroniclelightandmagic ชื่อใน store ไทย magicfantasy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้ามี tier list หรือว่าโค้ดมาใหม่จะอัปเดตให้เลยนะครับ ขอเล่นเกมอยากสนุกครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ